หลงรักพิจิตรเสน่ห์แห่งเมืองรอง พิจิตรเมืองเล็กแต่น่ารัก หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ว่าพิจิตรมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย สายมูตัวเป้งต้องร้องว้าว สายรักธรรมชาติยังต้องอึ้ง บอกเลยว่างานนี้เที่ยวกันแบบจุใจกันไปเลยค่ะ เริ่มกันที่แรกวัดโพธิ์ประทับช้าง ชื่อมีช้างแต่ที่นี่มีนกแก้วอาศัยอยู่ มาตามหานกแก้วกัน เข้ามาแล้วก็ไหว้สักการะขอพรหลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อยิ้ม พระพุทธรูปโบราณอายุกว่า สามร้อย ปี เป็นพระประธานประจำอุโบสถวัดโพธิ์ประทับช้าง เพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนค่ะ โดยกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานด้วย ที่หน้าวัดจะมีต้นตะเคียนใหญ่อายุกว่า สองร้อยห้าสิบ ปี ขนาด เจ็ด คนโอบต้นนี้ล่ะค่ะที่เป็นที่อาศัยของนกแก้วจำนวนมาก ซึ่งเป็นนกแก้วในธรรมชาติที่หาดูยากสามารถชมได้ที่นี่ตลอดทั้งปีค่ะ
นกแก้วที่บ้านเราอ่ะมีหลักๆมีสามสายพันธุ์ใหญ่ๆก็คือแก้วโม่งชาวบ้านเรียกนกแก้วคอแหวนซึ่งเป็นนกแก้วพันธุ์ใหญ่นะคะมีแค่ที่นี่กับที่อุทยานประวัติศาสตร์ที่สุโขทัยแค่นั้นถ้าที่อื่นก็จะไม่มีแล้วไม่เห็นอีกแล้วเพราะเขาเป็นนกแก้วพันธุ์ใหญ่แล้วก็ตกลูกแค่ปีละครั้งเขาจะสูญพันธุ์ง่ายนะคะแต่ที่นี่ยังมีอยู่แล้วก็มีนกกระลิงหรือนกแลนะคะนกกระลิงเนี่ยอันนี้เป็นพันธุ์ที่โตรองลงมานิดนึงแล้วก็นกแขกเต้านะคะสามสายพันธุ์นี่หลักๆนกแขกเต้ากับนกกระลิงนี่เยอะแก้วโม่งนี่ก็ยังมีให้เห็นอยู่แต่ก็ยังเยอะอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีนกที่หายากอยู่ที่นี่เนี่ยก็ทำให้นักท่องเที่ยวนักส่องนกอะไรเงี้ยนักอนุรักษ์ทั้งหลายเนี่ยเขามาเที่ยวที่นี่ประจำเลยแล้วก็บางทีก็มานั่งส่องนกแล้วก็ทำสารคดีให้บ้านเราก็ทำให้บ้านเรามีชื่อเสียงแล้วก็ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามา
ส่วนใหญ่ตอนเช้าเขาจะบินออกไปหากินก็ประมาณสักตีห้าครึ่งหกโมงอย่างเงี้ยก็จะไปกินตามสวนโยมนั่นแหละที่แถวนี้มันจะเป็นสวนส้มมั่งมีมะยงชิดเขาก็จะบินไปหากินตามสวนชาวบ้านซึ่งชาวบ้านก็จะไม่จะไม่ทำร้ายนกเขาก็จะอยู่แบบสบายใจแล้วก็ออกลูกออกหลานมา
ส่องนกจนหนำใจกันแล้ว มาถึงนี่ทั้งที ลองมาชิมอาหารเวียดนามอร่อยสุด แถมเจ้าของร้านทำเอง เป็นสูตรตัวเอง ทั้งแหนมเนืองหมูย่างใบชะพูข้าวเปียกยวน ที่ร้านประจำเดินทางมากันต่อที่ชุมชนตลาดท่าล่อ ก็มากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อน ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมท่าล่อ เป็นศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพิจิตรเคารพนับถือ เดินเข้ามาก็จะพบกับเกี้ยวสำหรับประทับขององค์เจ้าแม่ที่นำมาจากประเทศจีน ด้านข้างก็จะพบกับเรือนไม้ ในอดีตเคยเป็นสถานที่สอนหนังสือให้แก่บุตรหลานในหมู่บ้าน ชาวบ้านเรียกว่าโรงเรียนยกเอง โดยได้รับการอนุรักษ์ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปเยี่ยมชมถ่ายรูป ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดเลยแหละค่ะ มาย้อนเสน่ห์วันวานกันที่ย่านเก่าวังกรด แหล่งท่องเที่ยวชุมชนคาร์บอนต่ำชั้นดี การันตีด้วยสองรางวัล รางวัลยอดเยี่ยมสาขาแหล่งท่องเที่ยวชุมชน และรางวัลดีเด่น ประเภทการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำเพื่อความยั่งยืน เดินเข้ามาก็จะพบกับอาคารเรือนไม้แถวสุดคลาสสิก สัมผัสกับมนต์เสน่ห์แห่งวิถีชีวิตชุมชนย้อนยุค อย่าพลาดเลยนะคะที่จะแวะชิมสาคูไส้หมูย่านเก่าวังกรด เดินเล่นถ่ายรูปเพลินๆ ชิมของดีของเด็ดของย่านเก่าวังกรดกันให้อิ่มท้องไปเลยค่ะ ของดีเมืองพิจิตรหน้านี้ต้องยกให้มะยงชิด เพราะพิจิตรเป็นแหล่งผลิตมะยงชิดพันธุ์ดีที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ก็มาบุกถึงสวนเขาไปเลยสิคะพี่จ๋า โอ้โห ลูกใหญ่เหมือนไข่ไก่ ผลใหญ่เนื้อแข็ง รสชาติหวานอมเปรี้ยว กินแล้วสดชื่น ชื่นใจสุดๆ สุขใดก็ไม่เท่าได้กินมะยงชิดสดๆจากสวน หรือจะซื้อติดไม้ติดมือไปเป็นของฝากบอกเลยว่าต้องถูกใจ ก่อนกลับแวะชมบรรยากาศสุดโรแมนติกกันที่บึงสีไฟโฉมใหม่ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดพิจิตร เป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่เป็นอันดับห้าของประเทศไทย รู้ไหมคะว่าทำไมถึงชื่อบึงสีไฟ ก็เพราะว่าเวลาพระอาทิตย์ตกกระทบลงบนผิวน้ำ จะเหมือนกับสีของไฟยังไงล่ะคะ บอกเลยว่าสวยมินิมอลมินิใจมาก นอกจากความสวยงามของลานสนามหญ้าสีเขียวริมบึง กับมุมต้นไม้ที่ตัดกับสีของท้องฟ้าแล้ว ที่นี่ยังมีสนามปั่นจักรยานที่บอกเลยว่าถูกใจนักปั่นทุกรุ่นอายุอย่างแน่นอน เพราะเขามีครบทั้งสนามจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ สนามจักรยานขาไถสำหรับเด็ก และสนามปั๊มแทร็ก ยังไม่หมดค่ะ เขายังมีบริเวณโซนชายหาดและสวนมะพร้าว ให้ได้ออกกำลังกันแบบครบรสอีกด้วย พิจิตรเสน่ห์แห่งเมืองรองยังมีอีกหลายมุมให้ได้ค้นหา ออกมาสัมผัสกับประสบการณ์ที่แสนพิเศษนี้กันนะคะ
สุขทันที
ที่เที่ยวไทย